สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ วันนี้ค่ะอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องของ culture ของญี่ปุ่นค่ะ culture ที่แบบหลายๆ คนอาจจะรู้แล้วแหละ แต่ว่าหลายๆ คนอาจจะแบบเฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้ก่อน เพื่อที่ว่าเราคิดว่าในอนาคตอะคอนเทนต์ของเราจะมีการหยิบยืมไอ้เรื่องนี้คลิปนี้เนี่ยไปอ้างอิงหรือว่าไปพูดถึงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าวันนี้เราลองแบบชวนทุกคนมาคุยกันแลกเปลี่ยนกันดีกว่าว่า Honne กับ Tatemae มันคืออะไร เอาตรงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า intonation ของเราอ่ะมันจะถูกต้องตามแบบภาษาญี่ปุ่นที่แท้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ช่างมันเถอะอันนั้นไม่ใช่เนื้อหาสาระของวันนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะพยายามลงให้ได้อาทิตย์ละครั้งเนาะแล้วก็แต่วันไหนเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเราไม่สามารถสัญญาได้เพราะว่ามันแล้วแต่ตารางงานของเราด้วยในแต่ละอาทิตย์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะว่ามีความคิดเห็นว่ายังไงกับแต่ละ topic แล้วก็ เคยเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาแชร์กันได้ค่ะ ก่อนอื่นคำว่า Honne กับ Tatemae เนี่ยเราเชื่อว่ามันจะไม่ใช่แค่เทอมที่ใช้ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นเพียงแค่อย่างเดียว มันเกิดขึ้นได้กับทุกๆที่ทั่วโลกแล้วเราก็เชื่อว่าไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนในโลกเนี่ยมันก็จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นยกตัวอย่างแบบ basic สุดๆเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเจอใครสักคนหนึ่งเพื่อนที่อาจจะไม่ได้สนิทมาก หรือว่าใครที่เพิ่งได้เจอกันครั้งแรกใหม่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะมีการแบบว่าก่อนจากลากันก็จะพูดว่าแบบ okay let's grab a coffee sometime แล้วเราก็จะวงเล็บในใจทุกครั้งว่า that will never happen สิ่งนี้ในภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า Tatemae ค่ะ มาดูที่ความหมายกันก่อนค่ะคำแรก Honne ตัวคันจิตัวฮงตัวเนี้ยค่ะ มันไม่ได้แปลว่าหนังสือแค่อย่างเดียวเนาะมันยังหมายถึงความแบบความจริงหรือว่าจริงอะไรอย่างนี้อยู่ด้วย แล้วก็ตัวข้างล่างก็คือแปลว่าเสียงใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย Honne ก็คือความคิดที่แท้จริงของเราที่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็จะเรียนรู้ว่าเราควรจะเก็บไว้ <laughs> ไม่ควรจะพูดมันออกมา หรือว่าในเทอมของญี่ปุ่นอ่ะอาจจะเป็นสิ่งที่เราสามารถพูดได้นะ แต่ว่าไม่เอาไม่พูดดีกว่า เพราะว่ามันไม่ Tatemae และทีนี้ Tatemae แปลว่าอะไรคะเราคิดว่าทุกคนเริ่มจะมีไอเดียแล้วใช่ไหม
Tate ก็คือ to build ค่ะ ก็คือการสร้าง ส่วน mae ก็คือด้านหน้าเนาะ ก็คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาฉากหน้าด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจะแปล Tatemae ในเทอมที่คนญี่ปุ่นหลายๆคนจะอธิบายกันเนี่ยก็คือการที่เราไม่สร้างความลำบากใจให้กับคนอื่น แม้แต่นิดเดียวอะแม้แต่ความลำบากใจแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องของการที่แบบเห็นไม่ตรงกันหรือว่าความลำบากใจในเรื่องของทำไมเธอไม่เหมือนคนในสังคมเลยทำไมความคิดนี้มันไม่เหมือนกับที่ฉันคิดอะไรเงี้ยทำไมความคิดนี้มันไม่เหมือนกับ norm ที่ เอ่อทุกอย่างมันมันมันเป็นมาตั้งแต่ฉันเกิดจนโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นคนที่คิดว่าเราคิดไม่เหมือนกัน เราคิดว่าแตกต่างอะไรเงี้ยในสังคมญี่ปุ่นส่วนมากเขาก็จะมีฉากหน้าที่เรียกว่า Tatemae เนี่ยคอยบังเขาอยู่เขาก็จะเก็บไว้เขาก็จะไม่ express มันออกมา คือถ้าเป็นคนไทยอ่ะคนไทยจะอธิบายลักษณะอย่างเงี้ยของคนญี่ปุ่นว่าคือการใส่หน้ากากเข้าหากันค่ะ มันก็ง่ายดีที่เราจะอธิบายแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าในวันนี้อ่ะเราไม่อยากจะใช้คำว่าการใส่หน้ากากเข้าหากัน เพราะว่าในความหมายของคนไทยความเข้าใจของคนไทยแน่นอนว่ามันคือความใส่หน้ากาก แต่ว่าถ้าเราลองไปถามคนญี่ปุ่นให้เขาอธิบายอ่ะเขาจะสามารถอธิบายมันออกมาได้เป็นโทนเสียงหรือว่าเป็นความแบบ neutral มากกว่านั้น จะไม่บวกแล้วก็จะไม่ลบ ทีนี้เรารู้ความหมายแล้วเนาะก็อยากจะลองชวนมาให้ดูตัวอย่างกันบ้างค่ะว่า Honne กับ Tatemae เนี่ยมันมีลักษณะยังไงบ้างในแบบของญี่ปุ่นค่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์นี้นะคะ เราขออนุญาตยกมาจากบล็อกของนักเขียนที่ชื่อยูมินากาตะค่ะ ซึ่งเขาเขียนไว้ในปี สองพันสิบสี่ เนาะเหตุการณ์ในสมัยที่เขาเด็กๆ แล้วเขาก็อธิบายว่าสิ่งนี้เนี่ยคือ Tatemae เขาเล่าย้อนไปถึงเหตุการณ์ในสมัยที่เขาเด็กๆค่ะ เขาพูดถึงคุณแม่ของเขาแล้วก็คุณแม่ของเพื่อนเนาะก็คือเด็กๆญี่ปุ่นก็จะเหมือนกับเด็กๆที่อื่นนั่นแหละเนาะก็คือหลังเลิกเรียนก็อาจจะมีการมา hang out ที่บ้านเพื่อนมารอพ่อแม่รับที่บ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เคยไปเอ่ออยู่บ้านเพื่อนมาครั้งหนึ่งหลังเลิกเรียน แล้วก็แม่ก็มารับ แล้วพอแม่ของคุณยูมิมารับเนี่ยเอ่อแม่ของเพื่อนเนี่ยก็แบบเหมือนคุยกันนั่นแหละ แล้วก็บอกว่าเออครั้งหน้ามาเล่นที่บ้านฉันใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยค่ะ ถ้าคนอย่างเราอ่ะได้ยินเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ต้องการจะให้ลูกไปอยู่ที่บ้านเขาทุกๆเย็นทุกๆวันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะมีความเข้าใจว่า เออโอเคเขา always welcome นะ ถ้าสมมติว่าสัก วันหนึ่งของเดือนหน้าหรืออีกสองเดือนหน้าแบบลูกกับเพื่อนอยากจะกลับบ้านไปอยู่ด้วยกันสักพักแล้วเราค่อยไปรับอย่างเงี้ยเราก็น่าจะทำได้นะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะคุณยูมิเขาเล่าว่า หลังจากนั้นแม่ของเพื่อนเขาก็ไม่เคยว่างเปิดบ้านให้เขาไปอยู่บ้านกับเพื่อนของเขาอีกต่อไปเลย กลายเป็นว่าฝ่ายทางเพื่อนอะจะต้องมาอยู่ที่บ้านเขาแทน เพราะว่าแม่เขาไม่เคยว่างให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเด็กๆเขาก็สงสัยเขาก็เลยถามคุณแม่ของเขาเนาะของคุณยูมิอะแม่ของคุณยูมิก็บอกว่าสิ่งนี้แหละเขาเรียกว่า Tatemae ค่ะลูก คือมันเป็นการเชิญชวนแล้วบอกว่าฉันต้อนรับตลอดนะ ยินดีต้อนรับตลอดนะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะคือเขาไม่ต้อนรับเรา <laughs> เออ แล้วคุณยูมิเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าในสมัยที่เขาอยู่อเมริกาเรียนอยู่อเมริกาค่ะ เพื่อนๆถ้าสมมติว่าไม่อยากจะชวนเขาไปที่บ้านหรือว่าไม่ได้อยากต้อนรับใครที่บ้านน่ะเขาก็จะไม่เอ่ยปากชวนไม่เอ่ยปากพูดถึง แต่พอเขาเริ่มชวนเริ่มเอ่ยปากถึงอันนั้นน่ะหมายถึงว่าเขาต้องการให้ต้องการ welcome เพื่อนมาที่บ้านจริงๆ ซึ่งอันเนี้ยตามประสบการณ์ของเราแล้วเราเห็นด้วยกับคุณยูมินะ ก็คือทางฝั่งนู้นนะคะเขาจะมีความตรงมากกว่า คือแน่นอนมันจะมีเรื่องของแบบเอ้ยไป กินกาแฟกันบ้างนะอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ไม่มีการนัดกัน แต่อันนั้นอ่ะมันคือเลเวลที่แบบมันคือขั้นสุดแล้วอะ <laughs> ของสังคมที่นั่นคือเป็น Tatemae แบบที่สุดแล้ว อะไรที่มันเวอร์วังกว่านั้นอะเราไม่ค่อยได้เจอนะอืมแต่ทีนี้ก็อย่างที่เราบอกเลยค่ะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนมองว่ามันคือการใส่หน้ากากเข้าหากัน เพราะว่าใน mood and tone ของการอธิบาย Tatemae ของคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะ neutral เนาะดังนั้นคุณยูมิเขาก็อธิบายคล้ายๆกับที่เราคิดเลยว่ามันไม่ใช่การที่โกหกเพราะว่าแบบฉันรังเกียจหรือว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแน่นอนว่าเราทุกคนก็มีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากต้อนรับแขกคนไหนอ่ะฉันอยากอยู่คนเดียวฉันไม่อยากไปยุ่งไปสุงสิงกับใครเราเชื่อว่าทุกคนจะมีมูดแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วคนญี่ปุ่นเองอ่ะเกือบจะทั้งประเทศก็มีความเป็น introvert อยู่แล้วอะไรเงี้ยดังนั้นคนญี่ปุ่นเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะไปเอาตัวเองไปยุ่งกับใครเยอะอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นคุณยูมิเขาก็อธิบายว่าการที่แม่ของเพื่อนเขาพูดแบบนั้นไปอะค่ะเขา ไม่อยากต้อนรับแขกจริงๆแหละแต่ว่าเขาก็ไม่อยากทำให้ฝั่งของคุณยูมิกับแม่ของคุณยูมิรู้สึกว่ามันแบบเขาไม่อยากคบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็คือความตั้งใจของคนที่พูดอะค่ะคนญี่ปุ่นที่กำลังแบบพูดกับคนอื่นด้วย Tatemae ก็คือแค่ไม่อยากทำให้คนฟังรู้สึกเสียใจหรือลำบากใจหรือรู้สึกไม่ดีแค่นั้นเองคือความตั้งใจมันโคตรเพียวเลยนะคือความตั้งใจเขาดูแบบ ดูแคร์คนอื่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีคนต่างที่ต่างวัฒนธรรมต่างอะไรเงี้ยเนาะพอมาฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า มันมันก็แรงอยู่นะเออแล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณยูมิเขาก็แบบตั้งข้อสังเกตค่ะว่าทำไมคนญี่ปุ่นน่ะความ Tatemae ของเขามันถึงไปถึงขั้นที่แบบว่ามันเวอร์ซะจนจนชาวต่างชาติพอมาอยู่คลุกคลีกับวัฒนธรรมแบบเนี้ยจะรู้สึกไม่สบายใจจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกกลายเป็นอย่างที่เราบอกว่าหลายๆคนก็มองว่ามันเป็นเรื่อง negative ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาสันนิษฐานนะคะว่าโดยพื้นฐานของสังคมญี่ปุ่นนะคะคนจะกลัว conflict คนจะกลัวการ ทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นกลัวข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากความคิดเหล่านี้ค่ะมันมาจากความเป็นแบบ collective society เนาะคือความแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นพวกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นทุกคนในสังคมเนี้ยค่ะเขาก็จะพยายามทำตัวให้เนียนๆไปกับคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ใส่สูทไปทำงานทุกคนก็จะใส่สูทใส่สูทดังนั้นเดินในสถานีญี่ปุ่นในช่วง rush hour ค่ะเราจะเห็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในญี่ปุ่นใส่สูทหมดเลย แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่ง Tatemae ที่เราเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ยก็คือเอ่อ ex colleague ของเราอะค่ะเขาเหมือนติดต่อมาว่าแบบเออให้เราไปช่วยสอนนักเรียนของเขาคนนึงหน่อยแล้วเราก็ตกลงแล้วเราก็สอนมาได้ประมาณ สองสาม เดือนมั้งแล้วก็มาชะงักเอาตรงที่โควิดเนาะพอเราเป็นโควิดเสียงเราหายไปใช่ไหมแล้วก็เออเหมือนหยุดไปหนึ่งอาทิตย์แล้วหลังจากที่หยุดไปหนึ่งอาทิตย์นะคะก่อนที่จะเริ่มสอนในอีกอาทิตย์นึงเนี่ยเขาก็ แบบส่งข้อความมาหาเรา แล้วก็ข้อความนั้นน่ะมันจะมีความ Tatemae สูงมากจนเราไม่ get ต้องอ่านแล้วคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก แล้วก็แบบส่งข้อความไปย้ำกับเขา คือข้อความเขาอะบอกว่า สวัสดี Charisa เธอเป็นยังไงบ้างสำหรับวิชาของคนคนนี้ ฉันจะหา substitute teacher ก็คือครูแบบสำรองมาสอนใช่ไหมคะ แล้วก็ฉันจะสอนเองในอนาคต so please take the rest from now on. I imagine you are very busy with something something ก็คือเป็นงานของเราเนาะทุกคนเข้าใจว่ายังไง แล้วเราก็ถามย้ำเขาไปว่า โอเค นั่นหมายความว่าคือฉันไม่ต้องสอนคนคนนี้อีกแล้วใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์เขาก็เท็กซ์มาหาเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็บอกว่าสำหรับนักเรียนคนนี้คนเดิมอะให้เราเริ่มสอนตั้งแต่เดือนกุมภานะเงี้ย แล้วเราก็แบบอ้าว คืออย่างกรณีเนี้ยค่ะ เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของ miscommunication เนาะเรื่องของภาษาด้วยหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความ Tatemae คือเขาพยายามจะชักแม่น้ำทั้งห้ามากเกินไป เขาพยายามจะอ้อมมากเกินไป ทั้งอ้อมด้วย แล้วก็ภาษาที่เขาใช้อาจจะอาจจะไม่เคลียร์ด้วยอะไรเงี้ย มันเลยทำให้แบบมันเข้าใจกันผิดไปหมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เราเพิ่งเจอมาที่มันมีความ Tatemae จนชีวิตพัง ทีนี้ถ้าถามว่า Tatemae มันมีความดีอะไรอยู่ในตัวของมันไหมอย่างเงี้ยสำหรับเราเราก็จะตอบว่ามันดีนะ เพราะว่าถ้าคนส่วนใหญ่ในสังคมมีความแบบ Honne มากเกินไปเงี้ยเราก็จะเห็นได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในข่าวในสังคมเราปัจจุบันที่แบบว่าพูดอะไรไม่โดนเข้าหูนิดหน่อยก็แบบเกิดการทำร้ายร่างกายกัน หรือว่าเกิดโศกนาฏกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราคิดว่าบางครั้ง Tatemae มันก็มีส่วนช่วยทำให้ทุกอย่างมัน แต่ถามว่าข้อดีอย่างอื่นเราสามารถนึกออกไหม <laughs> ส่วนตัวเรานึกไม่ออก ถ้าเกิดว่าใครที่รู้ว่ามันมีข้อดีอะไรมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถแชร์มาได้นะคะ เพราะว่าพยายามนั่งคิดแล้วเหมือนกัน แต่มันก็คิดไม่ออกอยู่ดี ทีนี้ข้อเสียล่ะคะสำหรับเราโดยส่วนตัวนะ เรามองว่าในชีวิตประจำวันมันไม่ได้สำคัญอะไรมากอะคือเราจะ Tatemae ก็ได้เราจะ Honne ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ อย่างที่เราได้เล่าไปตัวอย่างของเราก็ทำให้เห็นว่าการที่เราอ้อมไปอ้อมมาหรือการที่เราไม่พูดกันตรงๆอ่ะมันทำให้เสียงาน แล้วที่ทำงานในในญี่ปุ่นนะคะก็จะเจอกับปัญหาเนี้ยค่อนข้างเยอะก็คือการที่ลูกน้องต่างๆก็พร้อมใจกันแบบ Tatemae ใช่ไหมดังนั้นคนที่เป็นบอสอะค่ะมักจะไม่ได้ความคิดเห็นที่แท้จริง ทั้ง Tatemae ทั้ง seniority เนาะก็คือคนที่เป็นบอสอะเขาคิดอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะตามก็คือจะไม่มีใครกล้าขัด เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปขัดเงี้ยมันส่วนใหญ่เขาจะมีความรู้สึกว่าถ้าฉันไปขัดหรือไป disagree อะมันจะทำให้เครื่องจักรที่มันกำลัง run อยู่อะมันต้องหยุดไป ดังนั้นความผิดมันก็จะตกมาอยู่ที่เขาเพราะทำให้เครื่องจักรมันมันหยุดหรือว่ามันฝืดงั้นก็จะมีอีกบล็อกหนึ่งค่ะของดรเกรก ดรเกรกนี่น่าจะเป็นแบบนามปากกาหรืออะไรเงี้ยเนาะเขาก็เล่าให้ฟังว่าในฐานะที่คนที่เป็นบอสอะคือเขาพยายามที่จะหาลูกน้องที่สามารถพูดความรู้สึกของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นส่วนใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นการแก้ปัญหาก็คือการจ้างชาวต่างชาติเข้ามาในบริษัท หรือว่าสองก็คือการจ้างคนญี่ปุ่นที่เข้าใจแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าคนที่คลุกคลีกับวัฒนธรรมต่างชาติอ่ะจะมีความกล้าพูดมากกว่าคนญี่ปุ่นที่อยู่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้นะคะ เราเคยทำเรื่องของการพูดประชดสไตล์ญี่ปุ่น หรือว่า more like สไตล์เกียวโตใช่ไหมคะ ก็คือการพูดประชดแบบนั้นมันก็เป็นการประชดแบบผู้ดีอะแบบว่าอยากจะว่านะ <laughs> อยากจะตำหนิ อยากจะบอกความในใจของตัวเอง แต่ก็ยังมีความ Tatemae ซึ่งไอความอ้อมมันก็อาจจะอ้อมมากเกินไปจนคนฟังอาจจะฟังไม่รู้เรื่องอะสำหรับแหล่งอ้างอิงจากข้อมูลทั้งหมดของวันนี้นะคะ เราจะทิ้งไว้ให้ใน description box นะคะ แล้วก็ก็ทุกคลิปนั่นแหละเนาะก็คือเอ่อถ้าติดตามกันมาพอสมควรก็จะรู้ว่าเราจะทิ้ง reference ไว้ให้ใน description ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านก็สามารถคลิกแล้วก็อ่านต่อได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะว่าคิดยังไงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม หรือว่าอยากจะเสริมอะไรตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย